คอย คอยบุบบุบ บุบเออ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีจ้ารอตั้งพี่รออยากไปในเขาเดี๋ยวนี้ฮะ รออยากไปขึ้นรถน้ำพีติสวัสดีแม่ๆนะคะ มาเจอกันนะคะกับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็ช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel จ้าไปนอนทำไม ไปเลย ไปนอนไปนอน เอ้ยตามเม็บมับเม็บมับเม็บมับอยู่ เพื่อน พิงเสาพิงเสาอ่อนอ่อนอ่อน ไปขึ้นรถน้ำพี่ปีไปบ่ พ่วงไปกับพี่ปีไปขึ้นรถเลย จะพาไปเที่ยวไปบ่อ ไปเที่ยวบ้านท่าลาด อันนี้พี่ปีจะไปขึ้นรถนะคะไปฝึกขึ้นรถอีกวันที่4แล้วไปดูว่าพี่ปีไปถึงไหนแล้วนะคะไปขึ้นรถ จะเป็นยังไง ขึ้นไปแล้วจะอยู่ไหมหรือว่าจะลงมา เฮ็ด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 เป็นอย่างหนุกขั้นตาเต อีลาขั้นตาอีลาขั้นตาเตใส่สายตาใส่เข้าว่าสายตาอู้ตาแดงเว้ยเฮ้ยหน่วยตามเฮ้ เว้ยตาขี้อ่อนตัวนี้ สายตาคนขี้อ่อน สายตาคนขี้อ่อนสายตาเจ้าชู้เจ้าชู้ เห็นเนาะ เจ้าชู้บ่ผลพี่ปีเตรียมตัวแล้วโอ้ย อาบน้ำแล้วนะคะเตรียมตัวแล้ว ตากเหี่ยวเหี่ยวดากหน่อยหน่อยอยากไปในเขาอยากไปในเขาอยากไปในเขา สายข้อรัดหมดแล้วจันแล้วสายข้อนี่ เหนียงเหนียง เหนียงไผวะ เหนียงไผวะ เหนียงไผออกโอ้ส้นกันกับพี่ขวา ส้นกันกับพี่ขวาส้นกันกับพี่ขวา อาบน้ำเสร็จแล้วเตรียมตัวนะคะจะไปขึ้นรถนะคะอยู่ที่บ้านน้องนะโม จะไปฝึกขึ้นรถนะคะ อยากไปแล้ว อัดเสบียงก่อน ขึ้นรถเสร็จพี่ปีก็จะไปเดินออกกำลังกายต่อนะคะเดินออกกำลังกายเสร็จเดี๋ยวค่อยเข้ามาบ้านแล้วก็จะถึงคิวสาวน้อยใบข้าว ไปเดินออกกำลังกายไป let's go หลอดอยู่นี่เด้ออยู่กับพี่อ้อม
ยาไม่จะมาจะไปขังลงมา
หลอดตาอยู่บ้านนี่ละ เดี๋ยวพี่มา หนึ่งนะ แนมน้ำเขาอยากไปในเขา
ไปขอกำลังใจเลย มีข้าว
ขณะนี้เวลา บ่าย 2 โมงกว่าๆ เกือบจะ3 โมงแล้ว แดดเพิ่งจะมาออกตอนเย็น ตะกี้บรรยากาศเป็นอึมครึมอึมครึมคือฝนสิตก ตอนนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยง แดดก็แดดโพด โอ้เอ้าที่แม่นยังปี กำลังใจมาเยอะแยะเลย คนมาให้กำลังใจองครักษ์ <laughs> พวกอะ มาให้กำลังใจพี่ปีขึ้นรถ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ว่าขึ้นไปแล้วจะเป็นยังไง จะถอยหลังลงมาไหมขึ้นไปแล้วจะหมุนตัวกลับมาหรือเปล่า เดินแบบสวยๆว้ากว่ากะมาในเขา มาให้กำลังใจพี่ปีแม่ หลายเถอะวะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ขึ้นรถนี่ขึ้นเร็วโพดเรื่องขึ้นรถนี่ แต่ว่าขึ้นไปแล้วจะอยู่บ่คอย คอยบุบบุบ บุบเหมือ ขึ้นปั๊บเงียวแตกเลย ขึ้นรถปั๊บขี่แตกเงียวเฮีย <laughs> ขึ้นรถปุ๊บเงื่องหางเลยวะ โอ้ย หยังนี่ พากันมาหยังนี่ มาให้กำลังใจติโบ้ยมายืนเชียร์พี่ปีขึ้นรถแหม พุ่นจอนนี่ก็พ่อจอนนี่เอ้ยพุ่น โอ้กว่าสิไปนำเต เออเก่ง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 แล้วเก่งแล้ว เก่งเก่งแล้วพี่ปี เก่งมากจ้าพุ่น ปล่อยแล้วเอ้ยขึ้นรถปุ๊บก็ปล่อยโลดเนาะ วันแรกไม่ใช่อย่างนี้นะคะวันแรกขึ้นไปปุ๊บหมุนปั๊บเสือลงมาปั๊บเลย ขึ้นปุ๊บเตรียมตัวหมุนรถปุ๊บ เฮ้ยขึ้นทุกมือก็ปลดปล่อยเอา ล้างรถทุกมือวะ ขึ้นย่ำใดก็ได้ล้างย่ำนั่นนะ ขึ้นไปนะอันดับแรกแล้วก็ ล็อกคอไว้ก่อนแล้วก็มาผูกขาข้างล่างนะคะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่า ช้างขึ้นไปบนรถเนาะ เผื่อว่าเขาเวลาขับไปอย่างเงี้ยเผื่อเขาตกใจ เวลามีรถขับแซงหรือว่ามีวัวมีควายเดินข้างๆทางนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็ต้องเซฟไว้ก่อนนะคะ เก่งแหละเก่งแล้ว เก่งมากเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนโมน้อยนะคะ พี่ปีถนัดซ้ายนะคะพี่ปีถนัดซ้าย เก่ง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  คนเก่งคนเก่งคนเก่ง
<laughs> เราเรียก
เก่งมาก
ขึ้นเลยบ่หมุนถ้าหมุนแล้ว
บอเศร้าหมุนแล้วเก่งแล้ว สี่มือแล้วเนาะ
เก่งมาก
ต้องได้หัดขึ้นเรื่อยๆซ้อมไว้เรื่อยๆเดี๋ยวสิลืมอีก แต่เกิดว่าบ่ได้ไปไสบัดนี้บ่ได้ขึ้นรถบัดนี้อ้าย เอากันยากอีก อ้อยกันอยู่หั่นแหละ ถ้าได้ขึ้นบ่อยๆซ้อมไว้บ่อยๆก็จะชินเวลาขึ้นรถเวลาไปไหนก็จะ ไปง่าย บ่ต้องได้หมุนตัว แม่นบ่หนู
เอา เออ
ห่วยห่วยอย่าวางเงื่องหางอีกเด้อ
โอ้ขึ้นรถก็คือเห็นแม่ที่ขึ้นรถก็ขี่ปั๊บตัวอัน นี้ ลงมา ลงมา เออเก่งเก่งเก่ง
จำไว้จำไว้
เอา โอ้ยจุกกระเทาะ
ขึ้นรถได้ก็อยากจุบอย่างเดียว
เอา เออ จำจำจำ
สาวหน้าด่าง <laughs> ผู้สาวหน้าด่างผู้สาวหน้าด่าง
บ่ต้องจุบกัน อันนี้
อ่ำ
เออ เก่งเก่งมันจะไปกวดอันหรอกสิมาป้อนอันนี้ครับ มันไปป้อนพุ่น
เก่งมากเลย
ไปเก็บก้อนข้ามออกก่อนมันจะเหยียบ ฮะ
วันนี้จะพาขับรถด้วยนะคะพ่อคุณจะพาขับรถไปล่องเบิงเสิร์ฟเสิร์ฟว่าสัน ว่าสิเป็นจังใด แต่ว่าเรื่องว่าขี่รถนี่ไปได้
เนี่ย
แต่ว่า
จำ
ขึ้นรถนี่ขึ้นยาก
คุณไพ่กล้วยไม้ห้อง
ขึ้นแล้วก็บ่ฮู้อยู่ หนึ่งสอง อ้าวสตาร์ทไปได้ลูกพี่ รถสิออกแล้ว สิพาไปบ้าน
ลงมา
เก่ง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 
ไป
ไปเลยลูกพี่ หนูเคยขึ้นรถอยู่แต่ว่า เวลาขึ้นแล้วหนูบ่อยู่ยังว่าอยู่สิหันลง <laughs> ยากแต่ยามขึ้นทันละรถออกเคลื่อนโตบ่เป็นหยัง แต่ว่าย่ำ ขึ้นมาแล้วเนี่ยตอนนี้ได้หัดได้4 วันแล้วนะคะโอ๊ะกวาดเรียนกลับบ้านละคุณ <laughs> อันนี้หัดได้4 วันแล้วโอเคแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เก่งเก่งเก่งแล้ว หัดขี่อ้อมศูนย์เบิ่งนะคะ ไอ้โยม่วนบ่ปีขี่รถเล่นอ้อมศูนย์ <laughs> เก่งมาก อ้อมมาฝั่งสระนะคะ เห็นว่าอีหยังหาหยัง <laughs> บ่มี
ถอยหลังตัวนี้ออกน้ำเพราะว่าตัวนี้มันบ่มีตัวล็อกเลือดเป็น
อุ้มเอ้ยมาเด้อขี่รถเล่นกับพี่ปีเด้อ จะถึงที่หมายแล้วตอนนี้ใกล้จะถึงที่จอดแล้ว ขี่รถอ้อมบ้านเล่นซื่อๆนี่ล่ะค่ะ <laughs> เก่ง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  ขึ้นรถนี่ไม่เป็นไรก็ยังว่าขึ้นได้แล้วก็แล้วก็ไปได้ เป็นแต่เวลาจะขึ้นแรกๆเท่านั้นล่ะขึ้นแล้วก็สิกลับตัวลงเลย ถอยยาวเลยลูกเพ่
ขึ้นล้อขึ้นล้อกัน กูเลยจิ้มไปไหน อ้าว
ถึงที่ลงแล้ว ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเย้ <laughs> เบรกดีๆเด้อมือเหี่ยวเจ้าของได้ <laughs> เบรกติดฝี <laughs>
เอา
เก่ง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 โอ้โอ้โอ้ ถึงที่ลงแล้วจ้า รถจอดแล้ว ผู้โดยสารถึงที่แล้วลงได้ มื้อนี้ขี่ออกสองกอง
ถอย
ลงแล้วลงแล้ว เปล่าคัก ปล่อยเสียกปึ๊บผีลงเลย
ถอย เอา
อยากลงแห้ง
ถอย ถอย นั่นมันย่างขึ้นมาเอาของ เอานั่นมันย่างขึ้นมาเอาของนะเอาไม่ขึ้น
คอยคอยคอยไปยังมินแต่อุ๊ย
ไปหาจำกินหน่อยนะ
เก่งเก่ง งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่จ้าจ้าที่สวยก่อนลูกใจสวยก่อน
ได้สวย
จ้าก่อน
เห็นด้วย
โอ้ <laughs> ยำยาอยู่
เอา